เหมือนที่ผมให้ดูเมื่อกี้คือ ถ้าตลาดมันลง คนจะได้ buy เพราะมันมีแนวรับให้คน buy เพราะความรู้เดิมๆที่เราเรียนรู้กันมาคือต้อง buy ที่ราคาต่ำ เขาจะสอนให้ buy ที่ราคาต่ำ ซึ่งราคาต่ำมันมีจริงหรือเปล่า ยิ่งคุณไปตั้ง buy limit ไว้ที่แนวรับ ตั้งไว้เยอะเท่าไหร่ มันก็จะไปถึง ถึงทุกแนว ถึงทุกออเดอร์ ถ้ากราฟมันจะ ถ้ากราฟมันจะลง แต่ถ้ามันจะขึ้น มันจะไม่ให้ มันจะไม่ให้เราได้ buy ต่อให้เราได้ buy มันก็จะมีวิธีการเคลียร์ออเดอร์ buy ของเราก่อนที่มันจะขึ้นไป อันนั้นก็จะเป็นอีก อีก อีกบทหนึ่ง คือการเคลียร์ออเดอร์
โอเค <chuckles>
ผู้กองส่งงงไหมครับ
ไม่ไม่ไม่งงครับเข้าใจ
รู้ รู้สึกว่ามันแปลกๆไหม
ไม่แปลกไม่แปลกนะก็นั่งดูกราฟบ่อยเลย <chuckles>
โอ้
นั่งดูกราฟบ่อยๆเหมือนกันแต่ว่าก็ก็บางทีเราบางทีมันไม่มีพอไม่มีแนวรับแนวต้านเนี่ยเวลาเราจะวาง stop loss เนี่ยเราก็ไม่รู้จะวางตรงไหนใช่ไหม
คือถ้ามันไม่มีแนวรับแนวต้านเนี่ย เราก็ไม่รู้จะ
อืม
buy จะ sell ตรงไหนนะ
ใช่
หรือถ้าจะบอกว่า
ก็ก็พอพอ
<coughs> หรือถ้าจะบอกว่า ถ้ามันสมมุติมันลง ลงยาวๆเลย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ sell ตรงไหนเหมือนกัน ถ้าไม่มีแนวรับแนวต้าน ถ้าเรากด sell ปุ๊บ เราก็จะกลัวว่ามันจะเด้งกลับขึ้นไป
อ่าเพราะว่าหลายๆครั้งเวลาโดนแท่งแดงๆนะใหญ่ๆยาวๆเนี่ยพอเรา sell ตามปุ๊บมันเด้ง
ครับ
ที่ที่เคยที่เคยโดนนะครับ
ครับ
ก็เลย
เป็น
ก็เลยส่วนใหญ่ก็จะจะรอดูก่อนอะไรประมาณนี้
เป็นกันทุกคนครับ
ครับ
คนที่จะเข้ามาเล่นจะเป็นแบบนั้นทุกคน เห็นราคาลง เอ่อ ถูกสอนมาว่าเราต้อง follow sell
อืม
เราจะต้อง ถ้าเห็นตลาดลง เรา เราจะต้อง sell ตาม ถ้าเห็นตลาดขึ้น เราจะต้อง buy ตาม เป็นอย่างนั้นทุกคนครับ พอ พอมาเห็นถึงจุดเนี้ย มันจะมีจุดสังเกตให้ ให้ดูอยู่ตลอด มันก็เลยเป็น เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่จะทำให้เราเร็วกว่าตลาด indicator ที่เร็วที่สุดในตลาดนี้คือแท่งเทียน เราจะเป็นคนที่เร็วกว่าแท่งเทียน
โอเคครับโอเค
ครับ
ไงเดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังต่อ
ครับผม
ครับจะได้เข้าใจ
คนอื่นมีคำถามไหมครับ มีคำถามไหมน้องสอน
ไม่มี
ทดสอบทดสอบได้ยินไหมคะ
หมวดแตงมีไหม
ได้ยินไหมคะไม่ได้ยินแน่เลย
หมวดแตงได้ยินไหมครับ อ่าสงสัยจุ้งอยู่
อ่า
แนวคิดคือแนวรับถ้าราคาทะลุลงมา ยังไงก็จะทะลุขึ้น แนวต้านที่เราจะบาย ที่แนวรับเราจะเซล ไม่ถูกครับ
อืม
ถ้าเห็นแนวรับแนวต้านเราจะไม่ sell ไม่ buy ที่แนวรับแนวต้าน ไม่ว่ามันจะทะลุหรือไม่ทะลุ เราจะไม่ทำอย่างนั้นครับ แนวคิดก็คือ เมื่อเราเห็นคน sell เราจะรอ buy เมื่อเราเห็นคน buy เราจะรอ sell ส่วนการเข้าเข้า sell เข้า buy ไม่ได้เข้าที่แนวรับแนวต้านครับ ถามว่าถ้าราคาไปถึงแนวรับแนวต้าน ไม่ว่ามันจะกลับหรือทะลุไปเลยเนี่ย ยังไงมันก็จะกลับไปทะลุเหมือนเดิม อันเนี้ยถูกครับ แต่เราไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะกลับไปทะลุเมื่อไหร่ เช่น พอราคาไปถึงแนวต้านปุ๊บ ราคามันก็จะเด้งลง แต่สุดท้ายมันก็จะกลับไปทะลุแนวต้าน อีก อีกคำหนึ่งก็คือ ถ้ามีคน sell ที่ไหน หรือมีคน buy ที่ราคาไหน ราคาจะกลับไปที่ราคานั้นอีกครั้ง เมื่อมีคน buy ที่ราคาต่ำ กราฟก็จะกลับไปที่ราคาต่ำอีกครั้ง แต่เราไม่รู้ว่ามันจะกลับไปเมื่อไหร่นะครับ คนอื่นมีคำถามไหมครับ กลุ่มนี้ผมตั้งตั้งมานานแล้ว มันเคยเงียบไปช่วงหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่มีเวลาเข้ามาพูดคุยกันสักเท่าไหร่ คนเก่าๆเขาก็ยังอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเขาสนใจจะเทรดอีกอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ได้บังคับกัน คือผมขอออกตัวก่อนว่าตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาสอนเทรด ผมไม่ได้คิดค่าสอน อย่างแรกที่ผมตั้งใจเลยก็คือ ผมอยากให้คนทุกคนในกลุ่มนี้สามารถดูแลตัวเองได้ในตลาด ผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาเรียนเทรด คุณไม่มีความสามารถในการเรียนรู้ที่เท่ากัน บางคนอาจจะช้าหน่อยเร็วหน่อย บางคนอาจจะรอบคอบมาก บางคนอาจจะฉาบฉวยมาก นั่นเป็นเรื่องของอารมณ์ของแต่ละคน แต่ถ้าให้ผมดู ผมดูแค่ออเดอร์ที่คุณออก ผมก็รู้แล้วว่าคุณเป็นคนยังไง เพราะผมก็ผ่านตรงจุดนั้นมาเหมือนกัน การเทรด มุมมองมันจะสะ จังหวะ มันสามารถบ่งบอกตัวตนเราได้เลย แม้กระทั่งจุด stop loss แม้กระทั่งจุด ที พี จุดทำกำไร มันสามารถบ่งบอกได้ ผมเทรดมา มาประมาณสิบปี ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะพอสมควร แล้วผมก็คิดปรับเปลี่ยนทฤษฎีมาเยอะแยะมากมาย ผมเคยคิดทฤษฎีคิดระบบที่เป็นของตัวเองมาเยอะ ทดลองใช้มาเยอะ เคยล้างพอร์ตมาเยอะ เยอะมาก แล้วผมก็เคยทำเงินได้เยอะมาก แล้วผมก็หวังว่าทุกคนในเนี้ยก็จะทำเงินได้เยอะมากเหมือนกัน เมื่อวันที่คุณทำได้ คุณสำเร็จแล้ว ผมอยากให้ทุกคนส่งต่อความรู้เนี่ย ให้กับคนอื่น คนที่เขาเหมาะสม เหมาะสมยังไง อันเนี้ยผม ผมไม่รู้ บางคนอาจจะถ่ายทอดให้ลูก เพื่อโตขึ้นเขาจะได้ดูแลตัวเองได้ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง คนที่สามารถจะเอาไปทำประโยชน์ ให้กับตัวเอง ให้กับสังคมได้ จุดหลักๆเลย ผมตั้งกลุ่มขึ้นมาให้คนสอนกัน แล้วผมก็ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผมได้ทบทวนตัวเอง จากความรู้ที่ผมมี ถ้าผมสอนทุกคน ความรู้ที่ผมมีมันก็จะยิ่งแน่นขึ้น ทุกคนก็จะได้เรียนรู้ เช่นท็อป ท็อปเข้ามาท็อปไม่เคยสอนใคร ท็อปเรียนรู้จากผมหมดทุกอย่าง ในสิ่งที่ท็อปรู้ตอนนี้มันมันรู้แค่ สามสี่ บทแค่นั้นเอง แต่บทเรียนทั้งหมดในทฤษฎีนี้มีอยู่ สิบสอง บท ผมจำแนกแตกแยกออกมาเป็นเรื่องเป็นเรื่อง รู้ สามสี่ บทคุณก็สามารถทำกำไรได้ แต่การทำกำไรให้มันยั่งยืน อันนั้นมันเป็นเรื่องเรื่องส่วนบุคคล เรื่องส่วนตัว ปณิธานของผมมีแค่นี้ ผมอยากให้ทุกคนสอน สอนคนอื่นได้ ทำงานประจำก็สามารถเทรดได้ สอนได้ ยิ่งถ้าคุณสอนคนอื่น ความชำนาญคุณก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น ผมก็ทำงานประจำ ผมแทบไม่มีเวลาเลย ช่วงที่ผ่านมาที่ที่ไม่ได้เข้ามาอยู่ ไม่ไม่ไม่ได้คุยในกลุ่มนี้ ผมเลยให้ท็อปเข้ามามีบทบาทในกลุ่มนี้เพื่อที่ท็อปจะได้ทบทวนตัวเอง เพราะว่าก่อนหน้านั้นท็อปไม่เคยทบทวนตัวเองเลย เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งการสอนของผมที่ที่ผมให้น้องที่ผมจะจะจะแชร์ให้ทุกคนในนี้ได้ได้รู้กัน ผมไม่รู้แนวคิดคนอื่นเป็นยังไง ระบบของคนอื่นเป็นยังไง แต่แนวคิดของผม ระบบผมตามนี้ มีตามนี้ มันอาจจะใช้ได้กับบางคน บางคนอาจจะไม่ชอบ ไม่เข้ากับจริต ไม่เข้ากับลักษณะนิสัยลักษณะการเทรดของแต่ละคน อันเนี้ยผมไม่สามารถจะไปยัดเยียดให้มาเชื่อตามผมได้ แต่วิธีนี้ผมใช้แล้วผม work ท็อปใช้แล้วท็อป work และอีกหลายๆคนที่กำลังจะเทรดไปด้วยกัน อาจจะ work หรือไม่ work อันเนี้ยผมอยากให้ลองดู ถ้าคนที่ไม่เคยเข้ามาในตลาด ไม่เคยมีความรู้ในตลาดเลย คุณจะเข้าใจยาก จะดูยาก ยิ่งถ้าคนที่เคยเทรดมาก่อน เคยมีความรู้มาก่อน มีพื้นฐาน Forex มาก่อน คนนั้นยิ่งจะเข้าใจยากเข้าไปอีก ยากหนักกว่า เพราะว่ามันเป็นมุมมองที่กลับกัน ไม่ว่าจะเป็นแนวรับแนวต้าน Demand Supply มันกลับกันทั้งหมดเลย แม้กระทั่งแท่งเทียน มันก็เป็น เป็นอะไรที่กลับด้านกัน เดี๋ยวส่วน ส่วนเรื่องสิบสองบท ผมจะเป็นคน คนแชร์ ส่วนเรื่องพื้นฐาน เช่น แท่งเทียนคืออะไร แนวรับแนวต้านคืออะไร เดี๋ยวผมจะให้ท็อปเป็นคนแชร์ ซึ่งผมจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับส่วนนี้ผม เดี๋ยวผมจะให้ ท็อปดูแลในส่วนนี้ ซึ่งผมก็เชื่อว่าท็อปน่าจะทำได้ ท็อปพูดอะไรหน่อยดิ อ้าวเงียบหมดเลย
อ๋อหาครับหาปุ่มเปิดไมค์ไม่เจอ อ๋อ ออเดอร์แรกออเดอร์แรกใจร้อนไปนิดนึงครับพี่เหี่ยว เห็นออเดอร์ผมปุ๊บแล้วรู้เลย <laughs> อ่า แนวรับแนวต้านสำคัญก็พูดเหมือนเดิมเลยครับ มันสำคัญจริงๆ ถ้าดูถ้าดูเรื่องนี้ยังไม่ยังไม่ผ่านมันก็จะไปเรื่องต่อไปยาก เพราะว่า ผมเคยทำแล้ว พี่เหี่ยวไปต่อเรื่องต่อไป มันก็สุดท้ายมันก็พันกันแล้วก็ มันมั่วเหมือนเดิมนะครับ
แล้วผมเป็นห่วงคนที่เข้ามาใหม่ คือคนที่ยังไม่มีความรู้ในด้านนี้ ถ้าผมไปเร็วเกิน หรือผมไม่ ไม่สนใจคนที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่มีความรู้ ยิ่งไปต่อเรื่องต่อไปเรื่อยๆ เขาจะยิ่งไม่รับรู้ ไม่รู้เรื่องเข้าไปเรื่อยๆ ดังนั้น
ก็
เวลาเรียนกัน เวลา คุยกันเนี่ย ผมอยากให้มีคำถามเยอะๆ อยากให้สงสัย เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่สงสัย เหมือนกันกับเวลาเรียนในห้องเรียน ถามว่าเวลาเรียนครูถามว่ามีอะไรสงสัยไหม ตอบไม่อย่างเดียว แต่พอเวลาทำการบ้านส่ง เริ่มมีคำถามแล้ว มันจะเริ่มมีคำถามตอนนั้น มันจะเริ่มสงสัยตอนนั้น ดังนั้น ผมอยากให้ทุกคนทำการบ้าน ผมจะมีการบ้านให้วันหนึ่งเรื่อง ที่เราเรียนกัน ไม่ว่าจะเป็นผมหรือท็อปสอน ก็น่าจะมีการบ้านเหมือนกัน เพราะมันเป็นการทบทวน การบ้านมันไม่ต้องเขียนกระดาษ ไม่ ไม่ต้องตีเส้นบรรทัด ไม่ต้องตัวบรรจงเต็มบรรทัด แค่เปิดกราฟแล้วก็ตีวงกลมจุดแค่นั้น ใช้เวลาไม่ถึงสองนาที จะเป็นการ recheck retest ตัวเองด้วยว่าเข้าใจแค่ไหน จะมีคนตรวจไม่ว่าผมหรือท็อป จะแนะนำให้ว่า ไอ้ตรงเนี้ยคือ ใช้ได้ ไอ้ตรงเนี้ยคือโอเคไหม วัน ประมาณสามสี่เดือนที่แล้ว ท็อปจะเลิกเทรดไปแล้ว หมดกำลังใจหมดไฟ คิดว่าชีวิตเนี่ยทุ่มทุนครั้งสุดท้ายหนึ่งร้อยบาทสุดท้าย จะไม่เทรดต่อไปแล้ว สุดท้ายก็กลับมาเทรดอยู่ดี ทำไมถามถามจริงว่าทำไม
อืม คือตอนแรก คือตอนแรกที่เราจะล้มเลิกในการเทรดเนี่ยเพราะว่า เพราะว่าเราเข้าใจแล้วว่าเราไม่สามารถอยู่ในตลาดนี้ได้ครับ เราคิดว่าตัวเองอยู่ในตลาดนี้ไม่ได้ มันมีแต่ขาดทุน พอกำไรก็ไม่ได้ถอนสักที ไม่รู้จุดทำกำไรของตัวเอง สรุปก็คือขาดทุนล้างพอร์ต พอมันมา ไม่รู้มันยังไงครับ พอมันมานี่แหละ พอมันมากำไรเป็นเทรน ยาวๆแล้วเฮ้ยที่จริงเราทำได้นะ เราก็เลยอาจจะพลาดอะไรอยู่บางจุดแค่นั้นเอง ก็เลยกลับมาทบทวนตัวเองใหม่ว่า มันนึกถึงคำถามของอ่า สิ่งที่พี่เหี่ยวเคยพูดตั้งแต่สมัยเริ่มต้นใหม่ๆว่า อย่าใจร้อนให้รักษาทุน อย่านั่นอย่านี่ พอนึกถึงคำพูดเก่าๆก็ มันก็ทำให้อยากอยากกลับมาเทรดครับ เพราะว่าผมเคยผมก็เหมือนพี่เหี่ยวพูดอะ จากความรู้ที่พี่เหี่ยวให้แค่นั้นเองผมทำกำไรได้ big big shot ใหญ่มากอะครับ พอ ถ้าผมรู้เยอะกว่านี้ผมคงจะรักษาทุนผมไม่ได้ เออมันผมก็เลยตัดสินใจว่า มันไม่มีอะไรที่ที่จะทำให้ผมหาเงินได้ เยอะขนาดนี้ในเวลาแค่ แค่นี้ แค่นี้ก็คือ มีสองวันกับสองอาทิตย์ ที่เคยทำได้นะครับ แต่พี่เหี่ยวแกก็ทำได้บ่อยอยู่แล้ว แต่คนใหม่อาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพยังไม่ค่อยเข้าใจ ปกติเราทำงานเราได้เงินรายวันใช่ไหมครับได้เงินรายวันกับได้เงินเดือน มีพนักงานประจำ อย่างหรือว่าลูกจ้างรายวัน เราเทรด Forex เนี่ย เราสร้างกำไรรายวันก็ได้ หรือว่าจะ ปิดทำกำไรรายสัปดาห์ก็ได้ หรือจะมาถอนทีเดียวตอนสิ้นเดือนก็ได้ เราออกแบบ เราออกแบบชีวิตของเราได้ครับ พอมันเห็นกำไรจริงๆก็เอ้ยมันก็นั่นเป็นจุดที่ทำให้กลับกลับมาอีกครั้งครับพูดง่ายๆเหมือนจุดจุดกลับตัวแหละจุดกลับตัวของตัวเองเลยครับไม่ใช่ของกราฟ จากที่มันจะดิ่งดิ่งดิ่งไปไหนไม่รู้ทีนี้พอกลับมาก็ มันก็ก็ดีครับถ้างั้นก็คงไม่มีวันนี้ครับ
อ่า ถ้ามีกราฟทอง เดี๋ยวผมส่งให้ดูกราฟทองนะตอนนี้ ซึ่งตอนเราคุยกันเมื่อกี้ ผมก็บอกว่า มันจะไปถึงจุดไหน ซึ่งตอนนี้มันก็ไปถึงแล้ว พอมันไปถึงแล้ว แล้วมันก็ลงมาจริงๆ ลองดูนะครับ อยู่ในกลุ่มไลน์ แล้วมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมปิดออเดอร์ sell ด้วย เอ้ย ปิดออเดอร์ buy นี่แหละครับ มันจะทำให้คุณสามารถบอกได้ ว่ามันจะทำอะไรต่อไป จะทำให้คุณ มีกำไรทุกช่วงสวิง ไม่ว่ามันจะขึ้นหรือลง คุณจะเป็นคนที่ได้กำไร แทบเสมอ ผมก็ไม่ได้บอกว่าทฤษฎีนี้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเลยต้องมีวิธีการ Money Management ซึ่งการ Money Management ด้วยระบบนี้ มันจะเป็นอะไรที่ ถ้าคุณทำตามระบบ คุณจะ เอส แอล น้อยมาก ระยะ Stop Loss ของคุณจะน้อยมาก แต่ระยะที่คุณจะได้กำไรมันจะเยอะ นะ มันจะทำให้คุณรันเทรนได้ยาวๆด้วย ทฤษฎีนี้ มีคำถามไหมครับ อยากให้ถาม ถ้าสงสัย อยากให้ถามเลยครับ ว่าคนอื่นอาจจะสงสัยเหมือนกับคุณ เราจะได้ตอบคำถามกัน
ให้ให้คนใหม่ถาม ถามนอกเรื่องได้ไหมครับเผื่อเขามีคำถามนอกเรื่องมากกว่าเรื่องแนวรับแนวต้าน
ได้ครับถามเลย ถามว่าฝนตกไหมนี่ก็ก็ก็ถามได้นะ
เอ่ออยากให้ลองขีดแนวรับแนวต้านกราฟทองปัจจุบันเนี่ยครับว่าไหนใช้ได้ไหนใช้ไม่ได้
โอเคครับได้ครับ
เพราะว่า ตอนนี้เปิดหน้าจอได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นผมจะแชร์หน้าจอเลยดีกว่า จะได้เห็นหมดทุกคน